โอเคครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doyser Channel นะครับท่านคุณอยู่กับผมอีกครั้งนะครับดอยนะครับ ครับวันนี้ดอยก็จะมาแนะนำ5ตัวมาแรงประจำซีซั่นที่ 27 กันนะครับว่ามีตัวอะไรกันบ้าง และนี่ก็คือ rank tier ของเราในวันนี้นะฮะก็เป็น rank tier ประจำซีซั่นที่ 27 นะครับอันนี้เป็น rank tier ที่เพิ่งทำขึ้นมาตอนต้นซีซั่นนะเพราะงั้นยังข้อมูลอาจจะยังไม่แน่นมากนะครับเป็น patch ที่มาพร้อมกับไอเทมใหม่ 2 ชิ้นนะครับธนูตีไกลกับดาบกัน damage นะครับที่มาใหม่นะครับแล้วก็มีฮีโร่ใหม่อย่างเคนเข้ามาใน patch นี้นะครับ balance ก็จะประมาณนี้สำหรับ patch นี้เนาะครับก็สำหรับตัว 5 ตัวมาแรงในวันนี้เนี่ยดอยขอพูดถึงตัวแรกก่อนละกันนะครับก็คือตัวของเคนนั่นเองนะฮะเคนเนี่ยเป็นตัวของแบทแมนนะที่ทำการปรับใหม่นะครับในเรื่องของ skill เนี่ยคล้ายเดิมมากนะครับแต่ในส่วนของการหายตัวนะหรือ wind walk เนี่ยดีขึ้นค่อนข้างมากนะครับแลกมาด้วยกับ damage ที่หายไปของ skill ต่างๆแล้วทำให้ตัวของเคนหรือแบทแมนเนี่ยมี damage ที่น้อยลงนะแต่สามารถเข้า gank ได้บ่อยมากขึ้นนะดอยเลยมองว่าเป็นตัวที่เก่งพอสมควรเหมือนกันนะครับแต่สามารถแก้ทางได้ง่ายนะจากการเปิด map นะจะโดนแม็กเปิด map โดนอิลูเมียโดนกบอะไรก็ตามหรือโดนไอเทมเปิด map ก็ตามที่ cooldown น้อยเนี่ยสามารถแก้ทางเคนได้ค่อนข้างง่ายนะแต่ว่าดอยมองว่าถ้าเกิดคนที่สามารถเล่นเคนได้ดีเนี่ยก็คือหามุมกดดันอีกฝั่งได้ทำให้อีกฝั่งเนี่ยไม่กล้าเดินเข้ามาหาตัว wind walk อะไรอย่างนี้นะหรือถ้าอีกฝั่ง draft ตัวบางๆมากเกินไปเนี่ยเคนก็จะเล่นได้ง่ายมากๆเลยนะดอยมองว่าเป็นตัวที่น่าสนใจมากๆสำหรับการฝึกมาใช้งานนะสำหรับเคนเนาะนะครับตัวต่อมาครับที่จะพูดถึงไม่ได้เลยครับก็คือมหาเทพแวนของเรานะครับในซีซั่นนี้เทพแวนของเราก็ยังถือว่าเป็นตัวที่โกงมากๆในปัจจุบันนะครับคือคนแก้เป็นน้อยมาก <laughs> คือคนแก้เป็นน้อยด้วย แล้วก็บวกกับคอมโบปัจจุบันนะครับแวนเฮเลนคอมโบนี้เนี่ยจริงๆมันมีวิธีแก้อยู่บ้าง แต่ถ้าถามว่าถ้าเกิดเราเล่นกันเป็นแบบใน rank กับ solo duo อะไรเงี้ยมันแก้ยากครับบางคนเขาไม่จังหวะเข้าไม่ได้พร้อมกันอะไรเงี้ยหรือออกไอเทมตัดเลือดช้าอะไรเงี้ยเจอคอมโบแวนเฮเลนเนี่ยก็ auto win กันไปดอยมองว่าเป็นคอมโบที่ค่อนข้างโกงนะแวนเฮเลน patch นี้เนี่ยเป็นไปได้เนี่ยก็แวนก็ถือเป็นตัวที่น่าแบนพอสมควรเลย ด้วย damage DPS ตอนต้นเกมที่เยอะกลางเกมก็แรงนะครับ late game ก็ยังแรงอยู่เสียดายแค่ late game เนี่ยตายง่ายเฉยๆนะคนอื่นล้วงง่ายนะครับคือตอนต้นเกมเนี่ยมัน snowball ได้หนักมากๆสำหรับแวนเนาะจาก passive ที่ยิ่งตีแล้วยิ่งวิ่งเร็วนะครับแถมสามารถเลี้ยง passive ได้ด้วยหลังจากที่ตีครบ4แตกแล้วตีเป็น passive รัวๆอีกโอ้โหบอกเลยว่าช่วงต้นเกมถึงกลางเกมเนี่ยหาได้น้อยมากที่จะสามารถสู้กับแวนได้ช่วงต้นเกมหรือกลางเกมนะครับต้องไปสู้กัน late game จริงๆสำหรับแวนตัวนี้เป็นตัวที่ค่อนข้างโกงมากๆเลยครับต่อมาครับตัวต่อมาดอยให้เป็นตัวของทาร่าครับทาร่า patch นี้เนี่ยทาร่าไม่ได้รับการ buff อะไรนะครับแต่ก็เป็นการมาของไอเทมชิ้นใหม่นะครับก็คือตัวของดาบกัน damage นะครับซึ่งไอดาบนี้เนี่ยคุณสมบัติมันคือได้พลังโจมตี 100นะครับลด cooldown 10%นะครับแล้วก็ได้รับเลือด 500 นะครับ stat ค่อนข้างสวยนะในราคา 2,001 ต้นๆ ดาบนี้เนี่ยเมื่อเราใช้ skill โดนนะใช้ skill นะตีธรรมดาไม่นับนะครับใช้ skill โดนตัวแรกนะครับจะทำการ slow ศัตรู 30%แล้วก็ลด damage 20%ที่ฮีโร่ตัวนั้นสามารถทำกับเราได้ 20%นะครับเป็นเวลา 3 วินะทั้ง slow แล้วก็ทั้งลด damage ที่เขาทำต่อเราไอ้ลด damage เนี่ยลดเป้าเดียวนะครับแต่ว่าใน part ของการกดใช้เนี่ยเมื่อกดใช้เนี่ยทำการกัน damage 40%เนี่ยอันนี้ลดกัน damage ได้ทุกอย่างนะครับก็คือทุกอย่างเลยทั้งป้อมทั้ง creep ทั้งทุกอย่าง everything GBL Hero อะไร skill กันได้หมด damage จริงกันได้หมดนะครับแต่ว่าไอ้ส่วนของ part การลด damage เนี่ยเป็นการลด damage ของฮีโร่ที่เรา slow ไปนะพูดอย่างนั้นแล้วกันน่าจะเข้าใจง่ายมากกว่านะครับก็คือไอ้ลด damage แบบ passive เนี่ย cooldown 8วิเนี่ยอยู่3วิเนี่ยมันทำงานได้ค่อนข้างนาน แล้วก็อยู่ได้แค่เป้าเดียว แต่ว่าไอ้กดใช้งานเนี่ย cooldown 90 วิเนี่ยมันกัน damage ได้ทุกอย่างนะก็เลยเป็นไอเทมใหม่มากที่ดอยมองว่าใช้งานคู่กับทาร่าได้ดีมากนะในเรื่องของด้านการ slow ก็ดีการกัน damage ก็ดีนะครับการลด damage ฝั่งก็ดี ในการเข้า fight หนักๆเนี่ยดอยมองว่าเป็นดาบที่มาทดแทน spell weak ยังได้นะยิ่งถ้ามี weak มี ulti เนี่ยโอ้โหบอกเลยว่ามีดาบนี้แทบจะตายไม่ได้นะอมตะสุดๆนะสำหรับทาร่านะครับก็บอกเลยว่าเป็นตัวที่น่าสนใจมากลองเอาไปเล่น jungle แล้วขึ้นชิ้นแรกดูนะสำหรับดาบใหม่นะสำหรับทาร่าน่าสนใจมากๆนะครับ patch นี้อ่ะตัวต่อมาที่น่าสนใจของ patch นี้ก็คือตัวของตีมี่ครับตีมี่ตีมี่เนี่ยหลังจากปรับมาใหม่เนี่ยเมื่อเราชาร์จตดนะครับแล้วก็ตดได้ถึง gauge นะครับเราทำการ reset ท่าหนึ่งได้นะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆนะ mechanic ใหม่นี้นะฮะทำให้ตัวของตีมี่เนี่ยเข้า fight ได้บ่อยมากขึ้นนะครับ ถึงแม้มันจะโดน nerf มาหลาย ๆ ครั้งนะสำหรับตีมี่มันก็ยังถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างเก่งมาก ๆ อยู่นะฮะท่าชุบมันก็ยังคงอันตรายอยู่นะ ถึงแม้ว่ามันจะ nerf มาหลายอย่างแล้ว แต่การทำให้เพื่อนรวยก็ไม่ได้รวยมาก แต่ว่าถ้าสมัยเนี้ย CC มันค่อนข้างแน่นมากๆสำหรับตีมี่ก็เลยทำให้ดอยมองว่ามันเป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจในการหยิบมาใช้ roam เหมือนกันนะครับข้อเสียของตีมี่ใน patch นี้อย่างเดียวคือมันแพ้พวกฮีโร่ที่มันไล่ตัวออกได้ เช่นพวกลัมเบอร์นะครับอะไรเงี้ยหรือตัวที่แบบว่าแบบรักษาระยะหรือ poke ไกลๆเพราะตัวมันต้องวิ่งเข้าไปตดใกล้ๆนะครับเพราะงั้นมันจะไม่ค่อยชอบฮีโร่ที่รักษาระยะดี หรือว่าขับไล่เราออกมาได้ พวกผลักออกไถออกไถเข้าอะไรเงี้ยมันก็จะไม่ค่อยชอบนะฮะแต่ตัวไหนที่แบบตัวขาตายตัวต้องล้วงอะไรเงี้ยตีมี่จะชอบตัวขาตายเดินช้าๆมากเพราะมันได้ตดง่ายตดสแปมได้เรื่อยๆนะครับบอกเลยว่าน่ารำคาญมากสำหรับตีมี่ใน patch นี้นะครับและตัวสุดท้ายในวันนี้ของเรานะครับก็คือตัวของโจ๊กเกอร์นะครับโจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์เนี่ยถือเป็น carry อีกตัวหนึ่งที่นอกจากแวนแล้วเนี่ยก็เป็นโจ๊กเกอร์เนี่ยที่สามารถครองบัลลังก์ไว้ได้นะฮะโจ๊กเกอร์เนี่ยเป็น carry ที่เล่นง่ายนะครับแล้วก็ชนะทางค่อนข้างเยอะนะฮะ patch นี้เนี่ยถ้าเกิดดูดีๆเนี่ยโจ๊กเกอร์ก็จะเป็นตัวที่ชนะทาง fighter เยอะมากๆนะครับแล้วก็ carry ที่โจ๊กเกอร์ชนะก็ยังคงเป็นแวนที่เป็นตัว meta เหมือนกันเพราะงั้นโจ๊กเกอร์จะได้รับความนิยมสูงมากๆตัวแก้ก็ค่อนข้างจะโผล่มาน้อยนะ mage โดน nerf ไปหลายตัวนะฮะสำหรับโจ๊กเกอร์ไม่ต้องพูดทำเพลงอะไรมากนะครับมีท่า 2 สุดโหดเนาะกัน damage นะฮะกดปุ๊บเป็นอมตะปั๊บกันกายภาพเน้นๆนะฮะใครที่เป็นไม่ใช่สายเวทก็เจอท่านี้ไปก็ต้องหลอนๆกันหน่อยนะฮะอะไรอย่างนี้ulti ก็แปะไว้ค่อนข้างจะแรงมากๆนะก็เลยทำให้เป็นโจ๊กเกอร์มาเป็นตัวอันดับที่ 5 ที่น่าสนใจในวันนี้นะฮะครับก็จบกันไปแล้วสำหรับ 5 ฮีโร่มาแรงในซีซั่นที่ 27 นี้นะฮะครับก็ขอสรุป meta ไว้ประมาณนี้นะครับสำหรับ rank Triple S เนี่ยดอยยังคงให้เป็นแค่ซิปตัวเดียวที่เป็นตัวที่โกงควรแบนไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามควรแบนนะครับตัวต่อมาที่เราบอกว่าควรแบนหนักๆนะครับก็คือตัวของอาญาครับอาญานี่ควรแบนสุดๆนะครับตัวต่อมาเนี่ยคือตัวของ ROE ครับ ROE เป็นตัวที่ล้วงได้ทุกอย่างที่ไม่ใช่โจ๊กเกอร์ ล้วงได้ทุกอย่างที่ไม่ใช่โจ๊กเกอร์อาจจะล้วงไฮเตะไม่ค่อยเก่งแต่คือล้วงได้แบบ all around มากแล้ว mage สมัยนี้เก่งๆหลายตัวไม่ชอบ RE นะครับตัวมาที่น่าแบนคือแวนที่มันน่าแบนเนี่ยเพราะหลายๆคนแก้มันไม่เป็นมันก็เลยน่าแบนนะครับแต่ว่าส่วนตัวเนี่ยดอยมองว่าถ้าเรามีวิธีแก้ของเรามันพอปล่อยแบนได้นอกนั้นก็จะแล้วแต่ทุกคนว่าอยากจะแบนอะไรบ้างฟอเรนติโนก็น่าแบนในบางตาเพื่อจะ draft fighter หนาๆมาเล่นอะไรอย่างงี้น่าแบนนะครับเซเนียลก็น่าแบนบ้างนะครับทำให้ตัวล้วงเล่นง่ายมากขึ้นเฮเลนเนี่ยก็น่าแบนเหมือนกันถ้าเราจะเล่นตัว comp poke อะไรอย่างงี้หรือ comp เรากลัวแวนมันหลุดก็แบนเฮเลนทิ้งไปก่อนก็ได้จะทำให้ฆ่าแวนได้ง่ายมากขึ้นนะฮะประมาณนี้ก็มีลิงอีกตัวหนึ่งที่น่าแบนถ้าเราจะเล่นตัวบางๆพวกเอเลนดอร์ตูเลนนะฮะลิเลียนาอะไรที่มันแบบพริ้วๆก็จริงแต่ว่าเจอลิงเนี่ยมันทุบทีเดียวตายนะเพราะงั้นก็ถือเป็นตัวหนึ่งที่น่าแบนนะสำหรับ meta นี้นะก็ meta คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะมี rank บางตัวขึ้นขึ้นลงๆบ้างดอย nerf rank ไฮเตะลงไปนิดหน่อยนะทำให้ไฮเตะเหลือแค่ double A เนื่องจากว่าไฮเตะ meta นี้มันมีแต่ fighter assassin นะครับมีแต่แท้งแบบจับตัวยากๆมีลัมเบอร์เงี้ยเทนเงี้ยอะไรเงี้ยตัวที่มันแบบได้ fighter ช้าๆไม่ค่อยโผล่มาเท่าไหร่ใน meta นะพวกตัวที่โผล่มาสกัดฉีวอนเดอร์อะไรเงี้ยมันไม่ค่อยโผล่มาซูเปอร์แมนลิโป้ไม่ค่อยโผล่มาแต่เจอแบบแพนด้าฟอร์เรนโอเมนลิงอะไรเงี้ยมันไม่ค่อยเจอแบบตัวช้าๆเท่าไหร่ทำให้ไฮเตะค่อนข้างจะรักษาระยะยิงยากนิดนึงนะครับบวกกับ patch นี้เจอแวนบ่อยเจอโจ๊กเกอร์บ่อยด้วยเล่นยากเข้าไปอีกนะไวโอดูจะเป็นทางเลือกที่ง่ายกว่าในการ draft เนาะประมาณนี้ส่วน mage เนี่ยดอยมองว่ามันเหลือตัวเก่งอ่ะแค่ 5 ตัวละ 4 ตัวด้วยซ้ำจริงๆ คือจะมีลิเลีย มีคิกซี่เนาะแล้วก็มียูเอะมีอิกกี้ส่วนอิลูเมียดอยมองว่า drop ลงมาก็จริงแต่ก็ยังถือเป็นตัวที่ใช้งานง่ายอยู่นะครับมีประโยชน์กับทีมเยอะนะครับส่วนในมุมของ jungle เนี่ยดอยมองว่ายังคงทรงเดิมเนาะโรมมิ่งก็ทรงเดิมมีแค่แบบขึ้นมาไม่เกี่ยวปรับนิดปรับหน่อยเนาะนอกนั้นก็ยังคงทรงเดิมนะสำหรับ meta ในตอนนี้นะครับประมาณนี้ก็ครับก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยจะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากเลยนะฮะหรือถ้าเพื่อนมีคำถามสงสัยอะไรก็สามารถสอบถามได้บน stream นะดอยไลฟ์ทุกวันบน Facebook นะครับประมาณนี้หรือถ้าเพื่อนอยากทำคลิปอะไรลองคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้ดอยได้อ่านนะวันนี้ก็แค่นี้แหละครับสวัสดีครับแล้วเจอกัน